เจรไนยธรรมคำถามมีอยู่ว่า พระโพธิสัตว์ กับพระศรีโพธิสัตว์ เจรไนยธรรม แตกต่างกันอย่างไรคำถามคือแตกต่างกันอย่างไร ก่อนที่จะรู้ว่าแตกต่างกันอย่างไร ต้องไปรู้จักพระโพธิสัตว์ก่อน อย่ามุ่งตรงว่าโพธิสัตว์องค์ใด เหมารวมโพธิสัตว์มาก่อน โพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรแบบไหนแต่ พระโพธิสัตว์เป็นอย่างไร พระโพธิสัตว์อยู่ที่ไหน ไปดูพระโพธิสัตว์มาก่อน ไปดูพระโพธิสัตว์ ไปหาข้อมูลเรื่องพระโพธิสัตว์มาพระโพธิสัตว์เฉพาะบรรยายเรื่องพระโพธิสัตว์ก็ประมาณ 3-4 หน้าละ ถ้าเอาเข้าจริงๆ การเล่าเรื่องพระโพธิสัตว์เยอะมาก พระโพธิสัตว์บำเพ็ญเพียรโดยการ ก่อนที่จะได้เนาะพระโพธิสัตว์แต่ละพระองค์ก็บำเพ็ญเพียรในจิตของตนบำเพ็ญเพียรในพื้นที่ต่างๆนั่งอยู่บนหลังเสือนู่นนี่นั่นการอธิบายคือการเอาชนะจิตตัวเองให้ชนะกับสัตว์ ร้ายต่างๆรู้ไหมพาหนะของโพธิสัตว์มาจากไหน มาจากการเอาชนะสัตว์สัตว์ตัวนั้นคือสัตว์ในจิต สัตว์ในจิตคืออะไรเอาจิตข่ม เคยได้ยินเรื่องหลวงพ่อปาน สยบเสือโคร่งไหม เสือโคร่งมันเดินรอบรอบตอนที่ท่านธุดงค์อยู่โค้มข้ามโค้มข้าม ท่านชนะด้วยอะไร ชนะด้วยความ ไม่กลัวมันแล้วก็ลุกออกมาเป็นอาหารของมันเมื่อเสือมันทนที่จะ เอาชนะความเกรงกลัวไม่ได้ มันรู้ว่ายังไงก็ไม่สยบยังไงก็ไม่คุกเข่าให้มันไม่ยอมเป็นอาหารให้มันแน่นอนด้วยพลังในเสือมันรับรู้ได้มันหนี ดังนั้น สิ่งที่ เราจะ เจรไนธรรมได้ละเอียดได้นะ เราจะต้องรู้เนื้อหาก่อน อันแรกต้องรู้เนื้อหาโพธิสัตว์ ทั้งหมดเลย แล้วเอามาสรุปโดยย่อ พอเสร็จปุ๊บพอมา คำถามต่อมาคือกับพระศรีโพธิสัตว์ ศรีคืออะไรรู้อยู่แล้วศรีเป็นคนของพระศรีอารย์เป็นคนของพระศรีอริยะเมตไตรเป็นพระศรีอริยะเมตไตร พระโพธิสัตว์ต่างคนต่างอยู่8องค์คือคนเดียวต่างคนต่างอยู่8องค์คือ8คน ถ้าเทียบก็คือ8คนแต่ศรีโพธิสัตว์คือ8บวกกันเป็น1ความต่างคือรวมหมดเลย คือรวมมาเป็น1ดังนั้นปุ๊บเรารู้อยู่แล้วว่าศรีโพธิสัตว์คืออะไรคือพระศรีอารย์นั่นแหละ ความหมายของพระศรีอารย์คือไม่เป็นพระโพธิสัตว์แน่นอน คือมุ่งตรงต่อพระพุทธเจ้าแน่นอนแต่การบำเพ็ญเพียรก็แตกต่างกัน พระโพธิสัตว์โปรดได้เฉพาะสัตว์ที่มีลมหายใจ และส่วนใหญ่ก็โปรดที่มนุษย์ แต่พระศรีโพธิสัตว์โปรดหมดเลยใน6ภูมิ เป็นวิญญาณ เป็น มาร เป็นอสุรกาย เป็น พรหม โปรดหมดเลย ถึงปิดนรกปิดสวรรค์ได้ ดังนั้นเราก็ถึงรู้ว่าพระศรีโพธิสัตว์ก็หมายถึงพระศรีอารย์นั่นแหละ พระศรีเมตไตรโยโพธิสัตว์ และคณะของพระองค์ นะครับ คณะของพระองค์ เราก็ต้องมาเจรไนก่อนว่าพระศรีอารย์เป็นใคร พระศรีโพธิสัตว์เนี่ย มาเป็นคำย่อจากพระเมตไตรโยโพธิสัตว์ พอเราได้รู้จากพระเมตไตรโยโพธิสัตว์ พระเมตไตรโยโพธิสัตว์หมายถึงอะไร เมตตา ต่อสรรพสัตว์นะเป็นผู้ที่ อยู่ เป็นประมุข คนสุดท้ายของ